ป้อมยาม
ใช่ ป้อมยามเฌอแตมเธอไม่รู้หรอ ว่าตอนนี้มีนักโทษลักพาตัวเด็กแหกคุกออกมา
ฮะออกมาหนีออกมาแถวบ้านเราเนี่ยนะ
ใช่ตอนนี้ป้วนเปี้ยนอยู่ในหมู่บ้านเราเลยลักพาตัวเด็กในหมู่บ้านไปก็หลายคนแล้วทางหมู่บ้านน่ะก็เลยเอาป้อมยามนี้มาวางไว้คอยสังเกตการแต่มีแต่ป้อมนะไม่มียาม
เอ้ามันจะปลอดภัยไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิเนาะหมู่บ้านเราชอบทำอะไรขำๆ
ไปน้องไม้เราไปเล่นกันดีกว่าอย่าไปสนใจเลย
โอ้ย ทำไงดีเนี่ยตำรวจตามจับอยู่ตลอดเลย เดินไปตรงนู้นก็เจอป้อมเดินไปตรงนี้ก็เจอป้อมนี่มาตรงนี้เจอป้อมอีกแล้วแล้วเราจะหนีรอดตำรวจไปได้ยังไงเนี่ยถูกจับคราวนี้ต้องติดคุกหัวโตตลอดชีวิตแน่ๆเลย เราจะไม่ยอมให้ถูกจับหรอก ตอนนี้ต้องหาเงินหนีออกนอกประเทศ ฮะนั่นเด็กนี่ จับเด็กไปเรียกค่าไถ่ดีกว่า
น้องไม้การบ้านโรงเรียนน้องไม้เยอะไหมการบ้านโรงเรียนฉันมาเยอะมากเลยเนี่ย พอตื่นมาแล้วนะ ตาเฌอแตมอะดำเลยไม่ได้นอนทั้งคืนทำแต่การบ้าน
โหยเฌอแตมการบ้านโรงเรียนมาอ่ะไม่มีเลยถ้ามีก็ง่ายง่ายทำแป๊บเดียวก็เสร็จน้องไม้ไม่เคยต้องเอากลับมาทำบ้านเลย
โห ไม้ดีจังเลย ขอฉันไปเรียนด้วยคนสิ
มาสิมาสิมาสิถ้าน้องไม้มีเฌอแตมไปเรียนด้วยคงสนุกน่าดูเลยแหละ
เดี๋ยวฉันไปบอกแม่ฉันดีกว่าว่าฉันจะย้ายไปโรงเรียนน้องไม้ดีไหมน้องไม้น้องไม้ดีไหมอ้าว น้องไม้น้องไม้หายไปไหนเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่ตรงนี้ดีๆเลยหายไปได้ไงเนี่ย
เงียบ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 อย่าส่งเสียงนะเงียบเงียบสิเงียบเงียบฉันจะจับเธอไปเรียกค่าไถ่โอ้ยเสียงดังเดี๋ยวฉันก็โดนจับกันพอดีหรอกเงียบเงียบเงียบ
อย่าทำฉันอย่าทำฉันปล่อยฉันไปปล่อยฉันไป
เบาๆสิเบาๆสิเบาๆปิดไว้ปิดไว้ ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวตำรวจก็มาจับฉันกันพอดีหรอก
เฮ้อเธอเป็นโจรเรียกค่าไถ่นี่นา
เอ้าก็ใช่สิก็ฉันบอกอยู่เนี่ยว่าฉันจะจับเธอไปเรียกค่าไถ่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เงียบเงียบเงียบนี่ฉันมีทอฟฟี่เดี๋ยวฉันให้ทอฟฟี่
เย้
ดีมากดีมากทอฟฟี่อ่ะทอฟฟี่อ่ะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวฉันพาไปกินใจเย็นๆสิแล้วไม่ต้องเสียงดังไม่ต้องกรีดกราดมาก โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆเบาๆเดี๋ยวฉันโดนจับถ้าฉันโดนจับเธอไม่ได้กินแล้วนะทอฟฟี่รู้ไหมเฮ้ย
ฮะนั่นเสียงน้องไม้นี่มันต้องมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับน้องไม้แน่ๆ แล้วต้องออกไปสืบเอ๊ะตรงนี้ไม่รอยเท้าตามรอยเท้าเลยดีกว่า
ไหนล่ะคะป้าทอฟฟี่ที่จะให้หนูอ่ะ
รอก่อนสิบ้านฉันน่ะรวยมากแต่กุญแจบ้านหายนี่ฉันรอเพื่อนมาไขบ้านอยู่เข้าบ้านฉันนะทอฟฟี่เพียบเยอะเลยเดี๋ยวฉันให้เธอหมดเลย
โหป้านี่เป็นนักโทษใจดีนะเนี่ย
นักโทษอะไรฉันไม่ได้เป็นนักโทษฉันเห็นช่วงนี้เขาฮิตเป็นนักโทษกันฉันก็เลยแต่งตัวเล่นๆคอสเพลย์อะคอสเพลย์
อ๋อ โหแต่งเสมือนเลยนะคะป้าหนูเชื่อเลย
เชื่อคนง่ายแล้วเราอ่ะดีและดีและนี่แล้วบ้านเธอเป็นไงรวยปะ
ก็ไม่รู้ว่ารวยหรือเปล่านะคะป้าทุกวันนี้กว่าจะไปโรงเรียนได้เลือกรถที่จะนั่งไปเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
มีรถที่บ้านหลายคันเหรอ
ไม่มีเลยสักคันค่ะป้า เลือกว่าจะไปรถเมล์สองแถวหรือกระป๋อดีค่ะ
โอ้ยฉันจับผิดคนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โถป้าหนูล้อเล่นบ้านหนูรวยจะตายตู้ปลานะคะใหญ่อย่างกับอควาเรียมเลยค่ะ
โอ้โห
ห้องนอนหนูอะค่ะมี7ห้อง7สีอาทิตย์หนึ่งนอนไม่ต้องซ้ำห้องเลยค่ะ
อ่าฮะ
ยังไม่หมดนะคะ
มีอะไรอีกเหรอ
นั่นสิคะมีอะไรอีกพอดีหนูตื่นหนูก็เลยยังไม่รู้ค่ะ
ฮะฝันไม่หรอกเหรอ
<laughs> ป้านี่หลอกง่ายจังเลยนะคะ
อุ้ยยังไงเนี่ยตกลงจะรวยหรือไม่รวยเนี่ย
รวยไม่รวยเราจะยังไงอะคะ
ถ้ารวยฉันจะได้เรียกค่าไถ่แพงๆไง
ฮะป้าเป็นโจรเรียกค่าไถ่จริงๆด้วย
หุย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 เงียบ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  ใครได้ยินหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวฉันก็แย่ไปดีแล้ว
กลิ่นนี้เป็นกลิ่นน้องไม้แสดงว่าน้องไม้ต้องผ่านมาทางนี้แน่ๆร่องรอยบนพื้นดิน บ่งบอกว่าไม่ได้มีน้องไม้คนเดียว ยังมีใครอีกคนหนึ่งมาด้วย หรือว่าจะเป็นโจรลักพาตัวที่น้องไม้เล่าให้ฟังแย่แล้วน้องไม้ต้องมีปัญหาแน่ๆรีบไปช่วยดีกว่า
นี่หลบมาทางนี้หลบมาทางนี้เดี๋ยวฉันจะแย่มาทางนี้มาทางนี้ ถ้ามีใครเห็นขึ้นมาฉันโดนจับติดคุกตลอดชีวิตแน่
ฮะนั่นน้องไม้นี่ถูกโจรจับไปจริงๆด้วยรีบไปช่วยดีกว่าน้องไม้
ฮะมีคนเห็นแล้วหนีแล้วไปเร็วไปเร็ว
พี่เฌอแตมช่วยด้วย
น้องไม้ น้องไม้ ที่เรามาช่วยแล้ว
หนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้ว
อย่าหนี เป็นคนดี ไม่เอา
โอ้ยไม่หนีก็ถูกจับสิหนีเร็วไปเร็วๆโอ้ย
หยุดก่อนหยุดก่อน
ฉันไม่ยอมให้จับได้หรอกฉันต้องหนีรอดฉันต้องหนีรอด
เหนื่อยวิ่งไล่ตามไม่ทันอย่างนี้ต้องใช้ตัวช่วย อ้าว มาแล้วที่จับโจร หยุดนะเจ้าโจรเลย
หนีเร็วเร็วเร็วอีกเร็วอีก
มานี่นะเจ้าโจรร้ายยอมให้จับฉันดีๆ
หนีเร็วหนีเร็วเฮ้ยเฮ้ย
จับได้แล้ว
เย้เย้จับโจรได้แล้ว
โอ้ยช่วยด้วยช่วยโจรด้วยช่วยโจรด้วยโอ้ยอย่าจับฉันเลยจับฉันเลยฉันไม่อยากติดคุก
นี่เจ้าโจรทำผิดแล้วก็ต้องถูกลงโทษทำมาหลายครั้งแล้วใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่หัดทำครั้งแรกยังไม่สำเร็จเลยปล่อยฉันไปเถอะนะ
ไม่จริงหรอกฉันได้ข่าวมาแล้วว่าทำหลายครั้งเลย
โอ้ยมันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันนั่นมันโจรอีกคนนึงฉันเพิ่งหัดทำครั้งแรกเอง
แต่ทำผิดก็ต้องโดนลงโทษนี่ใช่พี่ครั้ง โอ๊ยไม่หนักเลยอ่ะไม่เป็นไรเราไม่หนักใส่คอเลยดีกว่า
อะไรเนี่ย
ใส่คอดีกว่า อ้าวเฮ้ยอย่าพังตอนนี้สิ
โอ๊ย
นี่มา
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยหนักหนักหนัก
โอเค และฉันก็มีของแถมอะไรอีกอันนึงด้วย อ่ะ
โอ๊ย
congratulations อยู่ได้เป็นโจรแล้ว
โอ๊ยโธ่ฉันบอกว่าฉันไม่ได้เคยทำมาก่อนครั้งนี้ test ไม่สำเร็จฉันต้องไม่โดนจับสิโอ๊ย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 พอแล้วพอแล้วฉันยอมแล้วฉันยอมแล้ว
ไม่จริง พี่เฌอแตมหมายว่าเราต้องจับนักโทษคนนี้ไปขังคุก
ใช่น้องไม้คุกตรงไหนดีนะ
น้องมาคิดออกแล้วป้อมยามที่ไม่มียามนั่นแหละเอาไปขังซะเลย
จริงด้วย
โอ๊ย
โอ้นี่ขนาดเด็กยังยกได้เลยทำไมผู้ใหญ่ยกไม่ได้เนี่ยฮะ
โอ๊ย โอ๊ย
มาถูกจับขังคุกซะดีๆนี่แหละอยู่ตรงนี้นะเข้าไปเลยแล้วก็ช่วยเฝ้าหมู่บ้านเราด้วยหมู่บ้านเราอะไม่มียามทำตัวให้เป็นประโยชน์
จ้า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 ฉันจะต้องถูกขังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะถูกขังอยู่ตรงนี้10 ปีเมื่อพ้นโทษแล้วฉันจะมาปล่อยเดี๋ยวบ๊ายบาย
ฮะ โอ้ยไม่น่าเป็นโจรลักพาตัวเลยเราโดนจับเพราะเด็กตัวแค่นี้แย่เลยรู้งี้อยู่ในคุกเหมือนเดิมดีกว่า
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ